คงไม่ใช่เจรจาแล้วครับ ถ้าเขาดำเนินการกับเราถึงขนาดนี้นะครับ แล้วเราก็ได้ทำการตอบโต้ให้เขาเห็นเที่ยวนี้น่าจะชัดเจนแล้วว่าการตอบโต้ของเราเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการตอบโต้เพื่อส่งสัญญาณใดๆมันเป็นการตอบโต้เพื่อให้เขาเห็นว่าเขาไม่ควรจะเข้ามา คุกคามอธิปไตยของประเทศไทยแล้วนะครับ ดังนั้น การเจรจาก็คงไม่มีแล้ว จากนี้ไปประเทศกัมพูชาก็ต้องทำตาม ถ้าจะหยุดสู้รบกัน ก็ต้องทำตามสิ่งที่ประเทศไทยกำหนด ในฐานะรัฐบาล ซึ่งเป็นคำสั่ง เป็นข้อสั่งการผ่านกระบวนการที่ถูกต้อง ตามกฎหมาย นะครับ ไม่ใช่เป็นคำสั่งของบุคคล แต่เป็น ข้อสั่งการของรัฐบาลที่ทำให้ผู้ปฏิบัติก็คือฝ่ายกองทัพฝ่ายปกครองนะครับ ได้ดำเนินการ ด้วยความ มั่นใจ นะครับ ด้วยความ สบายใจว่ารัฐบาลให้การสนับสนุนทุกรูปแบบในการที่จะรักษาอธิปไตยของประเทศ